ทำไมต้องเป็นดิฉันอ่านข่าวนี้ฉันก็ไม่เข้าใจ ตอนที่อ่านบทแล้วก็ทำไมต้องเป็นเรานะ
เพราะอะไรคะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักใช่ไหม ดิฉันขออนุญาตเดา
<laughs> ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวของความรัก
ค่ะ
แล้วมันก็เอ๊ยยังไงยังไงอยู่ คือเรื่องราวนี้นะคุณผู้ชมอ่ะพูดว่าเอามาเตือนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนเขาก็จะมีวิธีในการที่เราอาจจะไม่ได้ออกไปเจอสังคมไปรู้จักใครๆ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะใช้วิธีโซเชียลมีเดีย
ก็คือ
ในการทำความรู้จักคนเพิ่ม
เจอคนที่เราอาจจะมีความรักด้วยในช่องทางออนไลน์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าทำความรู้จักคนใหม่ๆแล้วกันเอ
ทำความรู้จักคนใหม่ ๆ เปิดใจ
อเปิดใจอาจจะเอารู้จักกันทาง
ค่ะ
Facebook หรือว่าทางแอปอะไรต่างๆ แต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมเอามาเตือนกันเอาไว้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ค่ะ
ที่หลอกเข้ามาตามเนี้ยแหละมาหาเหยื่อที่เป็นแบบอ่ะสมมติเป็นผู้ชายนะ มาหลอกผู้หญิงสาวที่อยากจะมีรักแท้อะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม ฉันชอบชื่อข่าวเขามากเลยเขาตั้งชื่อว่ารักแท้ในคืนหลอกลวง <laughs> ดิฉันเชื่อว่าคนตั้งเนี่ยต้องมีอายุแล้ว
ค่ะ
คุณทันไหมมันคือชื่อเพลงนะ
คุ้น ๆ อยู่ค่ะ คุ้น ๆ อยู่ คุ้น ๆ แต่ว่าเรื่องราวนี้ก็
<laughs> ต้องยี่สิบอัพนะ
อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์เนาะ เพราะว่าบางทีเวลาเราเริ่มรู้จักกันน่ะ
ใช่
อะไร ๆมันก็ดีแหละ
อืม ใช่
แต่บางทีพอไปเรื่อย ๆ แล้วก็ต้องดูกันยาว
อืม เพราะว่าบางทีเวลาเราพิมพ์เราไม่รู้ว่า
ๆ ค่ะ
ตัวจริงเขาเป็นเหมือนเรื่องราวที่เล่าให้เราฟังหรือเปล่า
ค่ะ
เขาอาจจะโกหกก็ได้ ลูกพี่ชายอาจจะไม่ตัวเขาก็ได้ เพราะฉะนั้น step ต่อไปพอไปเจอกันแล้วเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันอ่ะเรื่องนี้เอามาเตือนกันเอาไว้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่ากรณีนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
อุ้ยเจออะไรมาเหมือนเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคอรู้เรื่อง แต่ปรากฏว่าพอไปเจอกันครั้งแรก ไม่ใช่แค่พ่อเลี้ยงเดี่ยวธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นโจรเลี้ยงเดี่ยวเลยค่ะ
โอ้โฮ
ขโมยของเธอไปค่ะคุณผู้ชมเลยต้องขึ้นโรงพักเลยนะคะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองบุรีรัมย์เธอเนี่ยอายุสามสิบเก้าแต่ว่าถูกผู้ชายที่คุยกันเนี่ยอายุยี่สิบห้าคุยกับหมาเด็กเอออารมณ์แบบนี้นะสมัยนี้เขาใช้คำนี้เนาะคุยกับคนที่เด็กกว่าแล้วก็พอไปเจอกันเนี่ยสรุปผู้ชายขโมยรถเธอ
อืมค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ขโมยรถจักรยานยนต์ที่เธอขี่มาแล้วก็หนีไปทีนี้พอหนีไปปุ๊บบล็อกค่ะ
ค่ะ
ติดต่อไม่ได้แล้ว
ก็คือได้ทรัพย์สินไปแล้วไง ก็เทเลย
อืม เทเลย
หายไปเลยทันที
นี่แหละต้องเอามา
ที่เคยพูดว่า ฉันชอบเธอนะ
เออมาเจอกันได้ไหม
นัดเจอกันไหม มันเป็นเพียงคำหลอกลวง
อืมเพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆค่ะคุณผู้ชมผู้จริงๆก็เตือนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นแอปกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคุณผู้ชมแต่กรณีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับผู้หญิงนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยรู้จักผู้ชายคนนี้ผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook ทราบว่าชื่อจริงน่าจะชื่อณัฐพงศ์อายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวอุบลราชธานีผู้ชายคนนี้เนี่ยแม้คุยคุณดูพื้นหลังภาพหัวจงหัวใจ
ค่ะ
คุยกันแบบหวานแหววว่าแบบเออเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไงฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะมีลูกนะโอ้ยผมก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันเห็นไหม
ค่ะ อุ๊ยคือแบบมีแบ็กกราวนด์ภูมิหลังที่ใกล้เคียงกันก็น่าจะไปด้วยกันได้
คล้ายๆกันมันก็ เหมือนคุยกันรู้เรื่องผ่านเรื่องราวอะไรมาเหมือนกันก็เลยอะหัวอกเดียวกันคุยกันไปคุยกันมาเริ่มสนิทสนมกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เธอมาเจอกันไหมเพราะว่าผู้ชายเป็นคนอุบลเนาะ
ค่ะ
ส่วนฉันก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่งเรามาเจอกันที่บุรีรัมย์ได้ไหมอ่าก็มานัดเจอกันนะคุณผู้ชมทีนี้เหมือนเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายชายก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องหงเรื่องห้องอะไรอย่างนี้เรียบร้อยเพราะว่านัดเจอกันที่รีสอร์ทนะคุณผู้ชมทีนี้เธอก็เข้าห้องน้ำออกมาปุ๊บเอาหายไปไหนล่ะ
ค่ะ
เอ๊ะออกไปเช็คเอาท์หรอไปดูที่ตรงบริเวณด้านหน้าก็ไม่มีแต่ที่แปลกใจก็คือแล้วรถจักรยานยนต์ที่ฉันขี่มาหายไปไหน
มันเริ่มเอ๊ะแล้วไง
มันเริ่มเอ๊ะแล้วอ่ะ
ก็คือไม่ใช่แค่ผู้ชายที่หายไปแต่ตัวแต่รถจักรยานยนต์ของเราที่เราขี่มาเจอเธอก็หายไปด้วย
ใช่ ใช่ แล้วประเด็นไม่ใช่รถของพี่ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะเพราะว่าพี่ผู้หญิงก็ไปยืมเขามาอีกทีนึง
ค่ะ นั่นไงโอ๊ยเห็นใจอะ
อ๋อ นี่แหละค่ะเธอก็พยายามเอาหายไปไหนอ่ะจะรีบไปทำไมไม่บอก
ค่ะ
โทรหาซะหน่อยเบอร์ที่เคยโทรได้
เป็นไง รับไหมคะ?
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
อา ไม่เป็นไร ติดต่อไม่ได้สงสัยโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ
เออ
เฟซบุ๊กไป
เฟซ
inbox ไป
บล็อกจริงๆค่ะ
อ๋อ โดนบล็อก
คือบล็อกไปแล้วไม่ใช่แค่ inbox กล่องข้อความนะคะคือบล็อกเลยทีนี้พิมพ์อะไรติดต่อไม่ได้เขาก็เลย
ค่ะ งั้นแปลว่าไม่ใช่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณแล้ว เพราะว่านอกจากเฟซบุ๊กที่จะไม่ตอบเราแล้วเนี่ย
ใช่ อืม ก็คือ
ก็คือบล็อกเราเลยขาดการติดต่อ
ก็คือหายไปเลยถูกต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆก็คืออาจจะวางแผนว่าต้องการอะไรสักอย่างจากเรานะคะลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ที่หนูเปิดใจเพราะว่าเออคุณมาในรูปแบบโปรไฟล์ดีนะเออคุยกันคุณจะดูแลเรากับลูกเออนู่นนี่นั่นเราก็เออเราก็เนาะเลี้ยงลูกคนเดียวเราก็ลำบากไม่รักไม่ชอบก็ไม่ว่าแต่อย่ามาหลอกกันดีเนี่ยมาหลอกขโมยรถไปแบบเนี้ยเดือดร้อนกันเป็นแถวเลยไม่ใช่รถเราด้วยรถน้องเราต้องรับผิดชอบซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีตังค์อืมเห็นใจกันน้อยเอากลับมาคืนซะที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเราไม่ต้องอะไรกันก็ได้ไม่ต้องไม่พูดถึงเรื่องว่าเออทดแทนนะนู่นนั่นไม่ต้องแค่รถมาคืน
อืม
ขอแค่นั้นแหละ
ใช่เพราะว่ารถ
ขอแค่เอารถมาคืน
รถก็ไม่ใช่ของเธอด้วยไงรถเธอก็ยืมน้องมาบอกถ้าจะไม่อยากจะพูดคุยกันต่อหรือจะยังไงก็
ค่ะ อืม
ขอแค่อย่างเดียวเนี่ยเอารถมาคืนแล้วแยกย้ายก็ได้เดี๋ยวไม่เอาผิดอะไรเลย
ค่ะ
เออ
เห็นใจอะคุณผู้ชม เพราะว่าแบบเนี้ยคือ เอาตรง ๆหัวอกลูกผู้หญิงอะ
อืม ใช่
ก็คือคบใครก็คือให้ใจนะคะ
อืม
ใจก็หาย รถจักรยานยนต์ก็หาย
อืม
ขออย่างหนึ่งแล้วกัน ใจหายไปแล้วอะไม่ว่ากัน
ขอรถคืน
ขอรถคืนเถอะ
เออนี่แหละคุณผู้ชมโหสงสารเลยเพราะว่าเราเห็นใจนะ
ค่ะ
หนึ่งพอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแปลว่าต้องผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมากว่าจะเปิดใจอีกรอบนึงอ่ะ
อืม จริง
โดนอีกแล้วเพราะฉะนั้นผู้หญิงเราเลือกให้ดีๆนะคะคุณผู้ชม
ค่ะคุณนภัสกร ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
<laughs> ไม่ต้องมาบอกฉันคนเดียวบอกคุณผู้ชมเราเอาข่าวนี้มาเตือนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ก็เห็นคุณ คุณดูจะอินกับข่าวนี้เป็นพิเศษน่ะ
ไม่เราก็อยากจะเตือนไงหัวอกผู้หญิงเนาะเราอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆอย่าให้ใครเขามาหลอกได้อืม
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ